สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกครับมื้อนี้ วันที่ 29 กรกฎาคม 2567 ครับ ขณะนี้เวลาก็ประมาณเกือบเที่ยงครับ ประมาณ 11 นาฬิกาครับตอนนี้ หว่านปุ๋ยครับ หลังฝนตกเมื่อคืนครับ ตกเกือบทั้งคืนเลย งานแรกนี่ตัดได้ 1 สัปดาห์พอดีครับตัวนี้ เพราะว่าตัดหว่างวันจันทร์วันหยุดที่แล้วครับ มื้อนี้มาหว่านครับ ผบ.กับเมียครับ สามคน 3 ถุงครึ่งครับ นา 8 ไร่ ใส่ตามอัตราที่เขาแนะนำนะครับ ลองเบิ่งมันสิเขียวประมาณใดครับ อันนี้ฝั่งนี้ตัดแล้วได้ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วครับ ที่เคยรีวิวให้เบิ่งก่อนหน้านั้นครับ ช่วงตัดแล้วใหม่ๆ ได้ประมาณ 2 สัปดาห์ก็ ถอดยอดออกมาสูงแฮงอยู่ครับ หลังจากที่ฝนเอื้อนครับ ฝนเอื้อนฝนเซาก็จะประมาณเกือบ 2-3 โมงครับ มันริน รินจนสวยเลย ก็เลยได้ออกมาสายในนิดนึงครับ ใส่ปุ๋ยของเจ้านี้ครับ นานี่เป็นนาข้าวมะลิ กข 105 ครับ ข้าวหอมมะลิ 105 ครับ ใส่ตามนี้แหละครับนี่ ของเจ้านี้แหละครับ แบรนด์นี้แหละ ตามอัตราส่วนไร่ละ 20 กิโลกรัมครับ ถุงหนึ่งก็ประมาณ 2 ไร่กว่าๆ ครับ 8 ไร่ก็ได้อยู่ประมาณ 3 ถุง 3 ถุงครึ่งครับ ประมาณ 3 ถุงครึ่งครับ บอกพี่น้องเลยนะครับนี่ ว่าคันพี่น้องคนใดใส่ปุ๋ยแบรนด์นี้นะครับนี่ เจ้านี้แหละครับ ก็ให้สแกน QR code ในถุงข้างในนะเด้อครับ มันมีการลุ้นโชค รางวัลน้อยรางวัลใหญ่อยู่เด้อครับ เสียดายสิทธิ์ที่เราจะได้ประโยชน์จากตัวนั้นครับ บ่ได้รางวัลน้อยก็ได้รางวัลใหญ่นะครับ เพื่อโชคเพื่อหมาน ตัวนี้ก็ซื้อมาสี่ถุงครับ สี่ถุงก็สแกนเรียบร้อยไปแล้วครับ รอบก่อนปีที่แล้วก็ใส่หลายๆ ถุงอยู่แต่ลืมสแกนไปครับ ก็สแกนไปประมาณสามถุงสี่ถุงนี่แหละครับ ปีที่แล้วก็ได้เสื้อ เสื้อไปไฮ่ไปนามาใส่กับเสื้อคอปก เสื้อโปโลคอปกครับ สองโตครับ มีรางวัล คือมันสแกนน้อยเนาะ น่าสิทธิ์ ได้สิทธิ์น่าจะมีโอกาสได้น้อยครับ ผู้ใดใส่หลายๆ ใส่จำนวนหลายๆถุงน่ะ สแกนหลายๆถุงก็น่าจะมีโอกาสได้รางวัลใหญ่นำเขาอยู่ครับ ก็จะมีพวกทอง พวกรถแทรกเตอร์ พวกอันนั้นนะครับ หลายอยู่ครับ เข้าไปเบิ่งนำเพจเพิ่นครับ เพจแอปสีฟ้านะครับ เพิ่นจะมีการมอบรางวัลเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปเรื่อยๆครับ รางวัลใหญ่ก็คือรถแทรกเตอร์กับทองคำมูลค่าหลายบาทอยู่ครับ บรรยากาศไฮ่นาบ้านเฮาครับ มีคนมาไฮ่มานาเป็นหมู่หลายครับมื้อนี้ เทิงเขาเจ้าใส่ปุ๋ยนำแหน่ บางคนก็กำลังมาหว่าน บางคนก็มาตัด กำลังตัดข้าวก็มี เขาเจ้าตัดอาทิตย์นี้ อาทิตย์ถัดไปก็เริ่มลงใส่ปุ๋ยกันแล้วล่ะครับ นาฝั่งถัดไปเพิ่นก็ใส่แล้วล่ะครับ เขียวแล้ว น้ำหลายครับปีนี้ บ่ก็เตรียมตัวกลับแล้วครับนะ ไปนาอื่นต่ออีกครับ จักหน่อย ไปกินข้าวหรือว่าไปพักผ่อนจักหน่อยหนึ่งก็ลุยอีกนาหนึ่งครับ นาทาม นาทาม เมื่อวานไปเบิ่งไว้ครับ หม่องใดมันขึ้นบ่ดีก็ต้องไปเอาปุ๋ยเร่งครับ เพราะว่านาทามมันเป็นข้าวอายุสั้น น้ำก็เพิ่งมีมานำครับ สูบใส่มันก็แห้งหาย แล้วก็ฝนนำๆ 2 อาทิตย์ สัปดาห์ที่แล้วก็สัปดาห์นี้ครับ ก็ได้โอกาสก็สิไปเร่งปุ๋ยมันครับ แม่เพิ่นก็ให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นรกหญ้าของเพิ่นอยู่นี่ล่ะครับ บรรยากาศครึ้มเบิดมื้อครับมื้อนี้ น่าจะมีตกมาอีกอยู่ช่วงบ่ายๆ ได้คิดว่า เมฆลอยต่ำแฮงครับมื้อนี้ ปุ๋ยตัวนี้กำลังเอามาลองนานี่ครั้งแรกครับ สูตร 16-8-8 ของหัวงัวครับ กำลังเอามาลอง แต่ก่อนก็ใส่แต่ 16-16-8 ผสมกับยูเรีย เป็นสูตรของพ่อเพิ่นพาเฮ็ดครับ ก็เขียวดีดีนะครับ แต่มันแห้งโพดแล้วก็เปลืองเงินนำครับ มันก็เลยใส่ตามเงินนะครับ อัตภาพของสถานภาพการเงินมันบ่หลายครับ ปีนี้ก็เลยลดปริมาณปุ๋ยลง แล้วก็ฝนมันก็น่าจะดีอยู่ ก็เลยบ่จำเป็นต้องใส่หลายครับ ใส่ให้พอมันเข้ามันยืดหนีหญ้าได้สักนิดนึงก็พอครับ หว่านเรียบร้อยแล้วครับ ก็สิได้เก็บของขึ้นไปไว้อยู่รถนะครับ อันนี้ก็สิได้เมือเฮือน ก็สิได้เอาเป็นมอไซค์พ่วงข้างไปแทน เพราะว่าดินทางทางมันเหนียวแฮง ก็ต้องค่อยขับไปครับ ค่อยบึ้นๆ ไป ขี้ดินติดล้อก็ต้องลงยู้ ลงเอาเสียมแซะออกแล้วครับบัดนี้ เหนียวอีหลีดินทาม เอารถใหญ่ไปบ่ได้หรอกครับ ติดฟรีล้ออีก ยากอีก เหลืออยู่นิดนึงครับ ปุ๋ย พุ้นครับ รถก็จอดอยู่พุ้นแล้วครับ หัวหน้าแบก ไปกลับไปกลับก็สิเป็นกิโลพุ้นแล้วครับ ย่างกลับไปกลับมาตั้งห้าหกรอบ ก็จะได้ปุ๋ยมาหว่านให้มันครบครับ แล้วเรียบร้อยก็หว่านแล้วก็กลับไปนาอื่นต่ออีกครับบัดนี้ บรรยากาศบ้านเฮาครับ ยามเช้าหลังฝนเอื้อน ลมก็เย็นสบายครับ นานี่เพิ่นบ่ทันได้ใส่ครับ แล้วเพิ่นก็บ่ทันได้ตัดนำ เพิ่นตัดแต่งานใต้ ตัดงานใต้แล้วเหลืองานเทิง งานเทิงก็ดอกเหลือง ข้าวก็เหลือง หญ้าฮังกาครับ หญ้าฮังกา หญ้ากก กกขนาก มันเริ่มตายแล้วแหละ ตายแล้วก็สบายแล้วบัดนี้ เอาปุ๋ยมาใส่ก็มีแต่ข้าวแล้วก็บัดนี้ นอกจากว่าหญ้าอย่างอื่นที่มันแข็งแรงกว่าหญ้าตัวนี้ เขียวเบิดแล้วครับ เพราะว่าคนเขาเจ้าใส่เมื่ออาทิตย์เบิ่งหนึ่งนี่หลายแฮง ใส่ปุ๋ย อาทิตย์เมื่อกี้นี่ใส่ปุ๋ยนะ แถวนี้น่าจะประมาณ 50 ถึง 60% ได้ วันนี้อาทิตย์นี้อีกครับ สิเบิดพอดีละ เหลือบ่ถึง 10% นะครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ